สวัสดีครับ Jeff Pakorn นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอน three sixty flip นะครับ หรือว่า tre flip เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมวางขาแล้วก็เทคนิคมันมีอะไรบ้างนะครับผม การวางเท้าของผมนะครับ เท้าหน้าผมจะยืนคล้ายกับ kickflip นะครับ จะยืนหมิ่นๆประมาณนี้นะครับ เท้าหลังผมก็จะยืนเขย่งไว้นะครับ เน้นควักอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ส้นผมจะไม่ลงไปติดกับแผ่นอย่างนี้นะครับ จะเย่งไว้ เน้นใช้นิ้วโป้งเราควักนะครับ ควักตรงนี้นะครับ ยืนนิ้วผมจะล็อกไว้อย่างนี้เลย เน้นข้อเท้าหลังอย่างเดียวเลยครับ ผมจะไม่ใช้เท้าหน้าเตะ flip ช่วยเท่าไหร่ ให้เราเน้นเท้าหลังนะครับ แบบควักข้อเท้าครับ ใช้ข้อเท้าเยอะเลยครับ ข้อเท้าหลังเรานะครับ อย่าใช้เท้าหน้าเยอะนะครับ เพราะว่าแผ่นมันจะไม่ flip แล้วก็จะหมุนยากครับ ว่าเท้าหน้าเราไม่จำเป็นต้องเน้นแบบเตะ kickflip ให้แผ่นหมุนนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วจะมาจากเท้าหลังประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่เราใช้ข้อเท้าข้างหลังในการควักแผ่นเพื่อให้แผ่นเป็น three sixty flip นะครับผม ให้เราเกร็งไหล่ไว้นะครับ อยู่เป็นแนวขนานเดียวกับของสเก็ตบอร์ดเรานะครับ ตอนเราเตะ flip แล้วแผ่นหมุนแล้วเราอย่าเอาไหล่เราหมุนตามไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งครับ ให้ไหล่เราขนานกับสเก็ตบอร์ดไว้ครับ รอแผ่นหมุนครบแล้วเราค่อยลงนะครับ จริงๆแล้วเทคนิคท่า three sixty flip นะครับ มันมีไม่เยอะครับ เราต้องอาศัยการเตะบ่อยๆนะครับ อย่ายืนแบบเดิมๆ หรือเตะเดิมๆซ้ำๆนะครับ ถ้าไม่ได้ให้เราเปลี่ยนไหล่เปลี่ยนการยืนหรือการวางขาของเรานะครับ อย่าเพิ่งท้อและพยายามฝึกบ่อยๆครับ ถ้าเราทำไม่ได้ให้เราไปฝึกอย่างอื่นกันก่อนนะครับผม ผมคิดว่าทุกคนต้องทำได้แน่นอนครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูและคอยติดตามนะครับ ขอบคุณครับ